ตัดไผ่ได้ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับผมราคานะผมสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจนะผมพิมพ์สนใจใต้คลิปได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาทดลองนะผมกับของใหญ่นะผมนี่คือไผ่ต้งนะครับผมบ้านผมนี่ลำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมเนื้อของเขาจะมีความหนาความเหนียวนะผม ทดลองกับผากระเบนดำนะครับผม มานะฮะ
ครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชมนะครับผมฟังเสียงนะครับผมว่าไผ่เนี่ยจะมีความเหนียวแข็งนะครับผม ฟังเสียงได้เลยนะครับ เป็นไงครับฟังเสียงแล้วนะครับผม คือตัวใบมีดตัวนี้นะครับผมจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ
โอ้โหดูครับ ไม่มีบินนะฮะมาดูครับผม เนื้อนะครับผมโคตรหนาเลยนะฮะผมอ่า นี่คือมันเป็นข้อของมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะผมใช้กระเบนดำตัวนี้ตัดข้อดูนะฮะ มาดูครับผม นะฮะตัดข้อไผ่นะผม นะ ไม่มีบินนะฮะดูครับ อ่านี่คือข้อไผ่นะผมจุดที่แข็งแข็งนะครับผม มา เอาให้ขาดเลยนะครับทีนี้ จะขาดแล้วครับผมมา เรียบร้อยครับผม ไม่มีบิน นะครับดูครับ นี่นะฮะข้อไผ่ สุดยอดครับผม